สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาชมรถตัดอ้อยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ยายวันไม่ได้ลงคลิปยาวโดนแล้วเพราะว่า ด้วยเวลาบ่อำนวยเนาะก็เลยได้ลงแต่คลิปเลี้ยวโอ้ได้ลงแต่คลิป short มื้อนี้เขามาตัดอ้อยให้ยายวันพี่น้องค่ะ พบกับช่องชีวิตบ้านๆเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่นอ บรรยากาศพอชมบ่พี่น้องจ๋า กล่องยายวันแตกเนาะพี่น้อง พาชมบรรยากาศรถตัดอ้อย อ้อยมันแรงพี่น้องจ๋ากับปีปีที่แล้วนี่ตัดอ้อยลาพี่น้องตัดอ้อยเดือนมีนาโรงงานเกียบปิดเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลย อ้อยก็เลยยังว่าได้ขวบปีพี่น้องแถมปีนี้ตัดอ้อยแล้วมันแรงเนาะ อ้อยก็เลยบ่งามปานใดแต่ก็ ถึงเวลาตัดมันก็ต้องตัดเนาะจ้ะ อ้อยแปลงนี่หกไร่พี่น้องจ๋า รถคันนี้เป็นรถหกล้อพี่น้องจ๋า เป็นรถร่วมของโรงงานเนาะรถตัดอ้อยเบอร์สามสิบหกของโรงงานน้ำตาลพิมายพี่น้องจ๋า